วันนี้จะพาเอาขวดมาขายนะคะ จะมีเครื่องใส่นะคะ ใส่ลงไป ขวดหนึ่งนะคะ จะให้ดูนะคะ มันจะมีราคาอยู่ที่ขวดนะคะ อันนี้คือ3โครน นะคะ3โครน แต่ละขวดเขาจะมีราคาแล้วเขาก็จะสแกน เราก็จะได้เงินคืน เวลาเราซื้อน้ำอัดลมหรือว่าซื้อเบียร์ซื้อของที่มี เป็นแบบพลาสติกเป็นขวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เป็นน้ำพวกเครื่องดื่ม เราก็จะสามารถคืนได้ เอาขวดมาคืนที่ตู้ หยอดลงไปเราก็จะได้เงินคืนนะคะ อย่างนี้ขวดนี้ก็ได้3โครนอันนี้ขวดใหญ่ อันนี้ 1.5 ลิตรนะคะ อันนี้จะขวดใหญ่ ก็คือใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปปุ๊บ ยอดมันก็จะขึ้นนะคะ เห็นไหมคะมันก็จะขึ้น มันจะขึ้นว่าเราได้เท่าไหร่ เยอะวันนี้เอามาใส่เยอะเลยเพราะว่า นานเป็นเดือน
Se quejaron que estaba calentita, hey, está fresquita.
ก็ใส่ลงไป ได้ทั้งขวดที่มันเป็นอลูมิเนียมเหมือนกระป๋องโค้กอะไรเงี้ยได้หมด ขวดพลาสติก ขวดน้ำดื่มได้ทุกอย่างที่เป็นเครื่องดื่ม มันจะมีราคาหมด เวลาเราซื้อเราก็ต้องจ่ายค่าขวดเขาด้วย จะไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเรา ขวดฟรีก็มันก็ดูเหมือนมันไม่มีค่า เขาก็จะทิ้งกันแบบว่าทั่วไปหมด แต่อันนี้เขาจะเก็บแล้วเขาก็จะทิ้งอย่างเงี้ย ถึงเวลาเขาก็จะมาใส่ตู้ นี่เป็นกระป๋อง เขาจะมีเครื่องแยกข้างหลัง เขาก็จะแยกไปอันไหนกระป๋อง ก็แยกกระป๋อง อันไหนขวดพลาสติก เขาก็แยกไปที่พลาสติก มาดูกันวันนี้ได้เท่าไหร่ ได้เยอะเหมือนกันนะ นานนะ เก็บไว้ก็ไม่นานหรอก2 อาทิตย์มั้ง ได้แล้ว กดตังออกนะคะ กดเอาบินออกมา ได้แล้ว นี่ได้ 99 โคน นะ นี่ค่ะบิน ได้ 99 โคน เกือบ100 โคนเนี่ย เราก็เอาบินเนี้ย จะเอาเป็นเงินสดก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็น ซื้อของ ในช็อปก็ได้นะคะ อ๋อ อันนี้ได้อีก10โคน ได้เท่ากับวันนี้ได้100กับ109โคน เราเอาอันนี้ไปที่แคชเชียร์ โอเคนะคะ บ๊ายบาย